บรรดาลูกหลานที่รัก และท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันกับในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตต่อไป เพราะนั้นว่าในวันก่อน เมื่อมาจบลงตอนที่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ เห็นกองทัพใหญ่เคลื่อนมาเริ่มสงสัย คิดว่าเป็นกองทัพของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต แต่ขั้นธรรมอาจารย์ทั้งสี่อาจารย์ทั้งสี่เห็นมโหสถนำหน้ามา ก็เลยมีความเข้าใจว่าเป็นเรื่องเป็นกองทัพของมโหสถ เมื่อมโหสถเข้าถึงกรุงมิถิลาแล้วพระเจ้าวิเทหราช ได้รุกไปต้อนรับสมกอดมโหสถจึงได้ตรัสถามว่าพ่อมโหสถ พ่อกลับมาได้โดยปลอดภัยพร้อมกับนำกองทัพมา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 ด้วยเช่นนี้ พ่ออะไรเล่าให้พ่อฟังเถิด เป็นนั้นว่ามโหสถได้ตกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมวิเทหรัฐ ข้าพระพุทธเจ้ากลับมาโดยการสวัสดิภาพครั้งนี้ ก็เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าใช้ปัญญาความคิดอันลึกซึ้งสุขุม ปัดเป่าอุปสรรคนานาประการให้หมดสิ้นไปด้วยตนเอง อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้ายังได้รับพระราชทานรางวัลจากพระเจ้าจุลนีอีกมากมาย มีทองคำหนึ่งพันลิ่ม บ้านสวยแปดสิบบ้านทาสหญิงสี่ร้อยภรรยาหนึ่งร้อยคน ข้าพระองค์ได้นำมาในคราวนี้ทั้งหมด พระเจ้าวิเทหราชทรงปลื้มพระทัย หันไปตรัสกับเสนกว่านี่นะอาจารย์เสนก การอยู่ร่วมกับบัณฑิตเป็นสุขดีจริงๆมโหสถได้ปลดได้ปลดเปลื้องพวกเราทั้งหมด จากภัยใหญ่ ประดุจหนึ่งว่าปล่อยนกออกจากกรงทองและกรงเหล็กดีไม่ดีก็กรงหอก หรือปล่อยปลาออกจากแหเช่นนั้น เสนกกราบทูลสนองพระราชดำรัสว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชทรงรับสั่งให้ตีกลองประกาศในที่ในพระนครว่าขอให้ชาวพระนครจงเล่นมหรสพนะ เป็นการสมโภชฉลองมโหสถเจ็ดวันเจ็ดคืนว่าที่นอนก็เจ็ดที่นี่ก็เจ็ด ต่อมา <coughs> ชาวนครตลอดจนชาวชนบทไม่ได้ฟังประกาศ ต่างก็พากันสนุกสนานยกธงติดไปทั่วไป ในเมืองนี้เขาแปลกเวลาข้าศึกยกมาตีเขาก็เล่นมหรสพสนุก ชนะข้าศึกก็เล่นมหรสพ นี่ลูกหลานที่รักเรื่องปัญญาเป็นเรื่องสำคัญ ลูกหลานศึกษามาจงอย่าใช้แต่สัญญาคือความจำ อย่าจำแต่เพียงเขาบอกพอเขาบอกก็ใช้ปัญญาแล้วก็หาเหตุหาผล การศึกษาประวัติศาสตร์ประเทศไทยเราต้องพินาศเพราะอะไรจำไว้ เว้นกิจนั้นแล้วก็พิทักษ์ประเทศไทยเรากู้ชาติมาเป็นเอกราชเพราะเหตุใดจำไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งหลังสุด กรุงศรีอยุธยาที่ต้องเสียไปพระพยาจักรี เป็นคนไม่ดีชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน และต่อมาพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ มีกำลังพลเพียงห้าร้อยคนตีฝ่าออกไป และรวบรวมกำลังได้ประมาณห้าพันคนคนนิดเดียวห้าพันคน ใช่ไหม นิดหน่อยเท่านั้นเท่ากำลังหนึ่งกองพลสมัยปัจจุบัน หรืออาจจะไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกองพล เพียงกำลังเพียงแค่หนึ่งกองพลเล็กๆย่อยๆกำลังอาวุธก็น้อยกำลังคนก็น้อยทรัพย์สินก็น้อยพระพุทธเจ้าตากสินไม่ไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ได้เป็นกษัตริย์มาก่อน แต่ถ้าว่าอาศัยความสามัคคี ใช้มีปัญญาดีมีมันสมองได้แม่ทัพที่มีความสำคัญสองท่าน ก็คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็สมเด็จพระราชวังบวร และนอกจากนั้นทหารทุกคนก็มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นว่าความเป็นไทยดีกว่าความเป็นทาส เราไม่ขายชาติดีกว่าทำลายชาติ จึงสามารถกู้เอกราชได้ภายในหนึ่งปีความดีอันนี้ขอลูกหลานจงจำไว้ จงเป็นคนไทยที่รักษาความเป็นไทยอย่าทำลายความเป็นไทย เรื่องว่าไอ้การปกครองแบบไหนนั้นหลวงปู่บอกแล้วว่าไม่สำคัญ ที่ประเทศไทยเราเป็นเอกราชอยู่ได้นั้นเราก็ปกครองกันมาแบบนี้คือมีพระราชามีพระราชอำนาจเต็มที่ แต่ถ้าว่าความจริงมันเป็นเพียงแค่ชื่อเท่านั้น ในสมัยนั้นเวลาจะทำอะไรก็ต้องประชุมมุขมนตรีคนที่มีความรู้คนมีความสามารถ มีประสบการณ์ในกิจการงานมามากเอามาปรึกษาหารือกัน แต่ว่าในสมัยปัจจุบันเราเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนี้ท่านได้คนดีเข้ามามันก็ดี เวลาจะเรียกผู้แทนราษฎรลูกรักหลานรัก จงเลือกแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ก็แล้วกัน ให้ประเภทไปนั่งพ่นพุยพุยพุยน้ำลายเต็มสภา แล้วเรื่องอะไรไม่ได้ในที่สุดเขาเองเขาก็เป็นคนรวย ความจริงเราช่วยเขาเข้าไปรวยเราช่วยเขาให้เขาเข้าไปโกงเราเราก็โทษเขาไม่ได้มันเป็นความโง่ของเรา หลวงปู่คิดว่าถ้าเราจะเลือก ก็ต้องสืบประวัติเสียก่อนว่าคนเป็นคนดีหรือเปล่า มีประสบการณ์ในงานบ้านงานเมืองมาหรือเปล่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่มีความคิดเห็นอยู่อย่างหนึ่ง อาจจะล้าไม่ทันสมัยแต่ก็ไม่เป็นไร ลูกหลานคิดไว้ก็แล้วกันว่าเวลานี้คนไทยเรามีการศึกษายังไม่ดีพอ ถ้าบังเอิญรัฐธรรมนูญเขาจะเขียนไว้ว่า ผู้แทนราษฎรทั้งหมด ไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรี คนที่จะเป็นรัฐมนตรีเลือกเอาคนดีเข้ามา และผู้แทนทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรอย่างจริงจัง อย่างที่หลวงปู่เคยยกตัวอย่างตัวอย่างว่านายสว่างสนิทพันธ์ ผู้แทนจังหวัดสุพรรณบุรีความจริงสมัยนั้นทุกจังหวัดเขามีคนดีเกือบทั้งหมด จะมีคนแม่งแม่งบ้างกับบางคนเท่านั้น รุ่นนั้นผู้แทนราษฎรเขาดีจริงๆเขาเป็นผู้แทนจริงๆโต้ตอบ อาหาประโยชน์เพื่อบรรดาประชาชน ถ้าบังเอิญรัฐธรรมนูญของเรา จะร่างไว้อย่างนั้นนะเอาสักชั่วคราวเป็นบทเฉพาะการ แล้วก็เอาคนดีเข้าไปเป็นไอ้คนที่จะเป็นผู้แทนราษฎรนะต้องเป็นคนดี ถ้าหากว่าผู้แทนของเราเข้าไปไม่ดี รัฐธรรมนูญก็ควรจะร่างไว้ว่าสามารถจะถอดถอนผู้แทนคนเก่าออกไปได้ และก็ไม่ต้องเลือกใหม่เอาคนที่ได้คะแนนรองขึ้นมาแทน หลวงปู่ว่าถ้าทำได้อย่างนี้นะ บ้านเมืองของเราจะดีกว่านี้มาก สำหรับรัฐบาลเลือกคัดจากคนที่มีประวัติดีๆทำจริงทำจัง ถ้าผู้แทนคนใดไปพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่ได้เรื่อง ให้คัดออกได้ทันทีโดยมติของสภาหรือว่ามติของประธานสภา อย่างนี้ก็คิดว่าจะดี แต่หากว่าลูกหลานเห็นว่าไม่ดีก็ช่างเถอะไม่เป็นไร เพราะหลวงปู่เป็นคนแก่ มันเป็นคนเก่า แต่ว่าเก่าที่มีประสบการณ์ผ่านมา ลองเอาไปคิดเอาไปไตร่ตรองกันดู ที่เราเลือกตาสีตาสาเข้าไปเราได้อะไรกันบ้างบ้านเมืองเกือบจะชิบหายมันไหลมันหลายวาระ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราได้คนเลวเข้าไป แต่ละการได้คนเลวเข้าไปเราจะไปโทษเขาต้องโทษเราเองที่ไม่ใช้การพิจารณาไม่ใช้ปัญญาอย่างมโหสถ เราคุยกันเรื่องมโหสถต่อไปในเมื่อเขาฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้ว ต่อมาชาวนครและชาวชนบท ไม่รับการประกาศต่างก็สนุกกันใหญ่ยกธงติดตั้งทั่วไป ฝ่ายในซึ่งมีพระนางอุทุมพรราชเทวี ก็เป็นกรรมการได้นำอาหาร นำอาหารมาให้มโหสถ พร้อมไปด้วยผู้ติดตามจากอุตรปัญจาลนคร มโหสถได้ไปยังพระราชสำนักเป็นวันสุดท้ายของการละเล่น นะ หมายความเป็นวันสุดท้าย ของการมีมหรสพเข้าไปกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมติเทพ ควรที่พระองค์จะจะส่ง พระราชชนนี พระราชเทวีและพระราชบุตรราชโอรสของพระเจ้าจุลนี กลับไปอุตรปัญจาลนครโดยเร็วเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชจึงได้ตรัสว่าดีแล้วมโหสถ เจ้าจงจัดการส่งไปเถิด มโหสถได้จัดส่งเสด็จกษัตริย์ทั้งสามกลับอุตรปัญจาลนคร ทั้งมอบพัญญาร้อยคน ทาสหญิงสี่ร้อยคน ที่พระเจ้าจุลนีพระราชทานมาแก่ตน ถวายพระนางนันทาเทวีไปด้วย ร้อยคนนี้จ่ายครบหรือยังก็ไม่รู้นี่ เจ็ดวันหน้าก็ยังจ่ายไม่ครบหรอก จ่ายไม่ไหวค่าใช้จ่ายมาก และคงไม่ได้จ่ายเลยนะรางวัล แล้วส่งกลับคืนกลับไป พระนางนันทาเทวีทรงดีพระทัยที่ได้กลับไปหาพระราชสวามี แต่ก็ทรงเศร้าพระทัยที่ต้องจากพระราชธิดา พระนางสวมกอดพระราชธิดาจุมพิษพระเศียรจุมพิษก็คือจูบ และตรัส ลาด้วยความอาลัยว่าลูกหญิงของแม่ แม่ลาแล้วนะลูกอยู่ทางนี้จงทำตนให้เป็นที่รักของพระเจ้าวิเทหราช พระราชสวามีดีเถิดลูกรัก ตรัสแล้วก็ทรงพระกันแสงคร่ำครวญแทบจะขาดพระทัยจะขาดใจตาย ฝั่งพระนางปัญจาลจันทีก็ทรงทราบ ว่าพระมารดาเนาะ ก็ทรงกราบพระราชมารดา แล้วก็ทรงโศกากันแสงให้ตัดอะไรไม่ออก เมื่อกษัตริย์ทั้งสามต่างจากออกจากพระนครมีผู้คนไปส่งเสด็จกันมากมาย จนกระทั่งพ้นเขตมิถิลามหานครส่ง คณะผู้ไปส่งจึงกลับ สำหรับพระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงดีพระทัยที่เห็นพระราชชนนีมเหสีและพระราชโอรสกลับมา ได้ตรัสสนทนากับพระราชชนนีว่าข้าแต่พระมารดา พระเจ้าวิเทหราชทรงปฏิบัติแก่พระมารดาอย่างไรบ้าง หรือทรงเบียดเบียนให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง พระนางสลากเทวีราชชนนีจึงตรัสตอบว่า ตรัสอะไรอย่างนั้นลูก พระเจ้าวิเทหราชปฏิบัติแก่มารดาเหมือนปฏิบัติแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในการสักการะบูชา ปฏิบัติแก่พระนางนางนันทาเทวีเหมือนกับเป็นพระมารดาพระราชมารดา แต่ปฏิบัติแก่พ่อปัญจาระจันทกุมาร เหมือนกับปฏิบัติกับพี่ชายนะ เหมือนกับรัชกนิษฐภาดาเมื่อน้องชาย พระเจ้าจุลนีได้สดับพระราชมารดารับสั่งก็ทรงยินดี ดีใจมาก ได้ส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าวิเทหราชไปอันมาก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากษัตริย์ทั้งสองนครก็เชื่อมสัมพันธไมตรี ซึ่งกันและกันด้วยความพร้อมเพรียงชื่นชมโดยสวัสดิภาพตลอดมา เรื่องน่าจะจบตอนนี้แต่ยังไม่จบ พระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชโอรสกับพระนางปัญจาลจันทีหนึ่งองค์ หลังจากที่ได้ทรงอยู่ร่วมกันมาสองปี สองปีมีลูกคน นางอุทุมพรมีลูกเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีพระราชโอ มีพระราชโอรสมีพระชนมายุได้สิบพรรษานะ เฮ้ย สองปีลูกสิบปียังไง หมายความเมื่อแต่งงานกันได้สองปีก็มีลูกหนึ่งคน เมื่อมันปีที่สิบสองลูกก็มีอายุสิบปี พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงสวรรคตตายอีตอนนี้ยุ่งแล้วไม่ยุ่งว่ากันไปใหม่ พระราชโอรสทรงเป็นรัชทายาท ได้ครองราชสมบัติต่อมาจากพระชนกคือพระราชบิดา มโหสถรำลึกนึกถึงคำปฏิญาณของตนที่ถวายไว้แก่พระเจ้าจุลนีว่า หากพระเจ้าวิเทหราชสวรรคต และตนยังมีชีวิตอยู่ จะไปรับราชการในพระราชสำนักของพระเจ้าจุลนีแห่งอุตรปัญจาลนคร เพื่อรักษาสัตย์ปฏิญาณนั้นมโหสถจึงได้เข้าไปเฝ้าพระราชกุมาร พระราชกุมารคือพระราชาองค์ใหม่กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเธอได้ถวายสัตย์ปฏิญาณกับพระเจ้าจุลนี พระอัยกาของพระองค์ว่าเมื่อพระเจ้าวิเทหราชสวรรคตแล้ว จากไปรับราชการณอุตรปัญจาลนคร เพื่อรักษาสัตย์ปฏิญาณนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอกราบถวายบังคมลา ไปรับราชการกับพระเจ้าจุลนี พระอัยกาของพระองค์ขอได้โปรดทรงอนุญาตข้าพระเจ้าเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงดำริว่ามโหสถ รักษาสัตย์ปฏิญาณที่ได้ถวายไว้แก่พระอัยกาของเรา หากจะห้ามก็คงไม่สำเร็จพระมโหสถเคารพในความซื่อสัตย์อย่างยิ่งยิ่งกว่าชีวิต เมื่อดำริดังนี้แล้วจึงได้ทรงตรัสว่าท่านบัณฑิตไปเถิด ไปอยู่กับพระอัยกาแต่ขอให้ไปไปมามาหาสู่เราบ้างอย่าทอดทิ้งกันเสีย เมืองนี้เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เมืองเดิมของท่าน อย่าทอดทิ้งกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอให้เป็นที่ปรึกษาทั้งสองเมือง มโหสถไม่รับพระราช ได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระราชาแล้ว ก็กราบถวายบังคมลาออกมา พอถึงเวลากำหนดก็พาคณะของตนเดินทางออกจากมิถิลามหานคร ไปสู่อุตรปัญจาลนคร พระเจ้าจุลนีเมื่อทราบว่ามโหสถเดินทางมาถึงอุตรปัญจาลนคร จึงตั้งกองต้อนรับนำมโหสถเข้าสู่พระนคร พระราชทานบ้านให้มโหสถอยู่พร้อมด้วยคณะติดตามมา สำหรับมโหสถรับราชการอยู่กับพระเจ้าจุลนีด้วยความซื่อสัตย์ ผาสุกตลอดมา พระนางนันทาเทวีมเหสีของพระเจ้าจุลนีทรงผูกพระทัย เจ็บแค้นมโหสถอยู่ตลอดเวลาเอาละสิมาละ อยู่ที่โน่นดีๆมาเจอดีแล้วลูกหลานที่รักเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับตนอย่าเดือดร้อนจนเกินไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เขาเจ็บแค้นนี่มันแบบนางมาคณิยาเจ็บแค้นพระพุทธเจ้า ที่มโหสถทำให้บรรนางพลัดพรากจากพระราชสวามีเมื่อคราวที่แล้ว นางจึงตรัสสั่งหญิง ที่สนิทห้าร้อยนาง ให้คอยจับผิดมโหสถ และจะได้ทูลให้พระราชาลงโทษให้สมแค้น ท่านกล่าวว่าณพระราชนิเวศของพระเจ้าจุลนี มีปริพาชิกาเป็นปริพาชกอ่ะ คือคนนอกพระศาสนา มีพระนอกพระศาสนาปริพาชิกาพวกชีชีพระผู้หญิง นางหนึ่งชื่อว่าเสพี ได้มาฉันภัตตาหารในพระราชนิเวศเป็นประจำนางเป็นบัณฑิตมีความเฉียบแหลมมากนางได้ทราบข่าวว่าเอาแล้ว เอาตัวจังไรมาประมาเจอกันอีกแล้ว มโหสถบัณฑิตได้มาประจำอยู่ในพระราชสำนัก แต่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้า ทั้งมโหสถก็ยังไม่เคยเห็นนาง นางเพรีปริภาชิกา ได้ยินแต่กิตติศัพท์ว่านางฉลาดมาก จึงอยากจะได้พบปะสนทนากัน และนางเพรีปริภาชิกาก็ใคร่อยากจะพบสนทนากับมโหสถเหมือนกัน นี่เรียกว่าบัณฑิตกับบัณฑิตอยากจะพบกันคนฉลาดกับคนฉลาด วันหนึ่งมโหสถเดินมาถึงหน้าพระลานเพื่อจะเข้าเฝ้าตามปกติ ก็พอดีนางเพรีฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ออกไปพบกัน ที่หน้าพระลานหลวง มโหสถยกมือไหว้นางปริภาชิกา นางปริภาชิกาคิดจะทดลองว่ามโหสถจะเป็นบัณฑิตสมดังคำเล่าลือหรือไม่ จึงได้มองดูมโหสถแล้วก็แบมือออก นะ แบมือออกความหมายในใจของนางก็คือจะถามว่า มโหสถมาอยู่กับพระเจ้าจุลนีได้รับความอุปถัมภ์จากพระองค์เป็นอย่างดี หรือว่าไม่รับความอุปถัมภ์อะไรนี่เป็นการตีใบ้กันเอาล่อภาษากลางอะไรคราวนี้นะไปดูนะเขาแบมือออกอยากจะทำมาอยู่ที่นี่นะเขาอุปถัมภ์ดีหรือ หรือว่าไม่มีอะไรเลย มโหสถความทราบความหมายของนางปริภายิกาจึงได้กำมือตอบ เวลานี้ก็นึกว่าจะชกกันนะดิ ความหมายในใจมโหสถก็คือตอบว่าพระเจ้าจุลนีเนี่ยทรงเป็นเหมือนกับ กำรหัสไว้ ยังไม่ได้พระราชทานสิ่งใด ที่พระองค์ไม่เคยพระราชทานแก่ข้าพเจ้าเลย ความหมายว่าพระราชทานเฉพาะแต่สิ่งที่เคยพระราชทานเท่านั้น นางปริพายิกาทราบความในใจของมโหสถมโหสถแล้ว ยังได้ตั้งปัญหาต่อไป โดยยกมือขึ้นลูบศีรษะ นี่หมายความนึกว่าอยากจะถามว่าทำไมท่านจึงไม่บวชเหมือนอาตมาเสียเล่า มโหสถรู้ความหมายจึงได้ยกมือตอบโดย โดยมือลูบท้อง ความหมายก็คือตอบว่าข้าพเจ้าต้องเลี้ยงบุตรและภรรยายังบวชไม่ได้ เออจำไว้นะลูกหลานที่รักนี่เขาเล่นตีใบกัน เมื่อทั้งสองคนได้สนทนากันโดยให้ความรู้ความหมายด้วยกัน ที่ท่าทางแล้วต่างก็ลากลับ นางปริพายิกากลับไปที่อยู่ของนาง มโหสถก็ไปรับราชการในพระราชสำนัก บรรดาหญิงที่บรรนางจันทาเทวีสั่งไว้ให้คอยจับผิดข้อพิรุธของมโหสถ ยืนอยู่ที่หน้าต่างเห็นกิริยาการของมโหสถกับนางปริพายิกาเช่นนั้น เข้าใจว่าคงจะมีเล่ห์ในอะไรสักอย่างหนึ่ง จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ มโหสถกับนางเพรีปริพายิกา คิดมีดีมีร้ายต่อพระองค์ หวังจะชิงราชสมบัติของพระองค์พระเจ้าค่ะ เอาแล้ว พระราชาจึงได้ตรัสว่าพวกเจ้ารู้ได้ยังไง หญิงนั้นหลายเหล่านั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้า นางปริพายิกาฉันภัตตาหารในพระราชวังเสร็จแล้วลงจากปราสาทไปกับพระมโหสถ พวกหม่อมฉันได้เห็นนางปริพายิกา ทำรหัสกับมโหสถไปเจ้าค่ะ พระราชาถามว่าเขาทำรหัสอะไรกันมันแบบไหนรหัส รหัสสมัยโน้นเขาชักน้ำเข้านา แต่ว่าตีความหมายนั่นเองหญิงเหล่านั้น ยิ่งก็กราบทูลว่านางปริพายกาเหยียดมือ นะ เหยียดมือไปให้มโหสถเพคะ พระราชาถามว่าพวกเจ้าเข้าใจความหมายว่ายังไงล่ะ หญิงเหล่านั้นกราบทูลว่ากระหม่อมฉันรู้ความหมายของนางปริพายิกาที่เหยียดมือไปนั้น เพื่อจะถามมโหสถว่าท่านสามารถจะทำพระราชา ทำร้ายพระราชาให้ราบคาบเหมือน เหมือนแบฝ่ามือนะเหมือนแผ่มือแบ หรือว่าให้ราบคาบเหมือนกับลานนวดข้าวแล้วชิงราชสมบัติได้หรือ พระราชาตรัสว่าแล้วมโหสถก็ทำยังไง หญิงเหล่านั้นก็กราบทูลว่ามโหสถได้กำมือตอบเพคะ พระราชาถามว่าแล้วพวกเจ้ามีความเข้าใจว่ายังไง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นจึงกล่าวทูลว่าหม่อมฉันมีความรู้สึกว่าความหมายนั้นของมโหสถที่กำมือ ก็แสดงว่าการจับดาบจะตัดพระเศียรของชิงราชสมบัติให้อยู่ในกำมือพระเจ้าค่ะ พระราชาถามว่านางปริพายิกาทำยังไงต่อไปอีก หญิงทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้กล่าวทูลว่านางปริพายิกายกมือขึ้นลูบศีรษะเพคะ พระราชาจึงตรัสถามว่าพระเจ้าเข้าใจว่ายังไง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลว่าหม่อมฉันเข้าใจว่า ความหมายนั้นหมายที่นางปริพายิกาที่ยกมือขึ้นลูบศีรษะก็คือ จะถามว่ามโหสถท่านเพียงจะตัดศีรษะพระราชาอย่างเดียวท่านหรือ พระราชาถามว่ามโหสถทำยังไง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลว่า มโหสถลูบท้องของตนเพคะ พระราชาตรัสถามว่าแล้วพระเจ้าเข้าใจว่ายังไง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวทูลว่าหม่อมฉันเข้าใจความ ที่มโหสถมือลูบท้องของตนนั้นก็คือตอบว่า ไม่ใช่เพียงแต่ตัดพระเศียรพระราชาอย่างเดียวจะตัดกลางตัวด้วยข้าแต่พระองค์ ขอพระองค์จะได้ทรงไว้วางพระราชทัย ในมโหสถเลยควรจะฆ่ามโหสถที่ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะเอาไหนเอาคนแล้วเอาคนแล้ว นี่ลูกหลานที่รักจำไว้นะว่าเราทำความดี แต่คนอัปรีที่คิดฆ่าเราไม่ค่อยมีอยู่เสมอ หลวงปู่จึงได้บอกว่าทุกคนเราคิดว่าเขาเป็นมิตร และว่าจงคิดว่าทุกคนอาจจะเป็นศัตรูคอยระวังไว้ด้วย คิดไว้ทั้งสองอย่างอันดับแรกจะเพิ่งคิดเป็นศัตรูเขาก่อนคิดว่าเขาเป็นมิตร และคอยสะกิดใจว่าคนนี้อาจจะเป็นศัตรูกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับถ้อยคำของคนเหล่านั้น ทรงดำริว่าเป็นไปไม่ได้ที่มโหสถจะคิดประทุษร้ายเรา เราจะต้องถามนางปริพายิกาดูก่อนวันหนึ่ง ขณะที่นางปริพายิกาไปฉันที่พระราชวัง ตามปกติ เมื่อฉันเสร็จพระราชาจึงตรัสถามว่าข้าแต่พระแม่เจ้า พระแม่เจ้าได้พบกับมโหสถแล้วหรือยัง จะตอบดีหรือไม่ตอบดีลูกหลานที่รัก เป็นอันว่านางปริพายิกาก็ตอบว่าขอถวายพระพร เมื่อวานนี้อาตมาได้ฉันเสร็จแล้วออกไปทางนอกได้พบกับมโหสถแล้ว ขอถวายพระพรเป็นนั้นพบกันพอดี เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้บรรดาลูกหลานที่รัก เราก็คุยกันต่อไปไม่ได้เพราะเวลามันหมด ก็ขอต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่ในสถานีนี้ทุกคน และว่าขอทุกคนคือบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทั้งหมด และเจ้าหน้าที่ของสถานีด้วยจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขภละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี